ที่ปฐมกรรม น้ำล้างเท้ารดหัวพระยาละแวก การล้างแค้นเชิงสัญลักษณ์ของพระนเรศวร ในช่วงกรุงศรีอยุธยา ไทยต้องเผชิญการรุกรานจากพม่าอยู่บ่อยครั้ง และในช่วงเวลาที่บ้านเมืองอ่อนแอ กัมพูชาหรือเขมรในสมัยนั้น มักถือโอกาสยกทัพเข้ามาตีไทยซ้ำเติมอยู่หลายครั้ง การกระทำดังกล่าว สร้างความเสียหายและเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของราชอาณาจักรอย่างต่อเนื่อง เมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงขึ้นครองราชย์พระองค์ทรงเห็นว่าไม่อาจปล่อยให้เขมรเหิมเกริมเช่นนี้ต่อไปได้ จึงทรงยกทัพหลวงไปตีเมืองละแวก ซึ่งเป็นเมืองหลวงของเขมรในขณะนั้น และสามารถตีแตกจับตัวพระยาละแวก กษัตริย์เขมรได้ หลังจากนั้นพระองค์ทรงประกอบพิธีปฐมกรรม โดยให้พระยาละแวกนั่งอยู่ใต้แท่นที่ประทับ แล้วให้ผู้อื่นล้างพระบาทของพระองค์ ปล่อยน้ำจากพระบาทไหลลงมารดศีรษะของพระยาละแวกต่อหน้าผู้คนจำนวนมากในพิธี พิธีนี้เป็นการแสดงอำนาจอย่างชัดเจน โดยไม่ต้องใช้คำพูด เป็นการกดเกียรติของศัตรู และย้ำให้เห็นว่าพระเจ้าแผ่นดินไทยจะไม่ยอมอภัยให้กับผู้ที่คิดรังแกแผ่นดินอย่างแน่นอน เมื่อพิธีจบลง พระองค์มีพระราชโองการให้ประหารชีวิตพระยาละแวกในทันที การกระทำนี้จึงไม่ใช่เพราะความโหดร้าย หากแต่เป็นการส่งสารเตือนถึงศัตรู และผู้คนในแผ่นดินว่าไทยจะไม่ยอมอ่อนข้อให้กับความอธรรมอีกต่อไป นับแต่นั้นมาเขมรก็ไม่กล้ารุกรานไทยมานานนับร้อยปี แล้วพบกันใหม่ กับครั้งแรกของโลกที่คุณอาจยังไม่เคยรู้